แนวทางแผนเทรดทองคำ แนวทางแผนเทรดทองคำวันนี้ทองคำเรายังมองว่าตลาดทองคำนั้นเป็นตลาด ทองคำแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ เมื่อวานนี้ตลาดทองคำทำตลาดในกรอบของ sideway มีแรงซื้อแล้วก็มีแรงขายเข้ามาในตลาด แต่ว่าตัวทองคำนั้น ยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่างอยู่ โซนแนวรับแรกเราให้ความสำคัญที่โซนแนวรับของฟิโบนัชชีที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด โซนแนวรับที่สองนั้น เราให้ความสำคัญอยู่ที่ แนวรับฟิบ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ แนวทางการเทรด แนวทางการเทรดนั้นเทคนิคการเทรดก็คือเราจะรอให้ตัวของ สัญญาณทองคำลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ หรือเราลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วเรารอสัญญาณรูปแบบของ chart pattern และ พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณ พี เอ buy เรา buy กลับขึ้นไป เราจะไปเก็บ ที พี ที่ราคา สองพันสี่สิบสี่จุดหกศูนย์ เราจะวาง stop loss อยู่ที่ราคา สองพันสิบหก จุดศูนย์สาม จุดนี้คือแผนเทรดทองคำของวันนี้นะครับเราจะเน้นเล่นฝั่ง buy เป็นหลัก